กลับมารับชมไทยบันเทิงกันครับไทยบันเทิงคลิปนี้พาไปชมเรื่องราวที่ว่ารัฐบาลสหรัฐเคยทำสัญญาลับๆกับมนุษย์ต่างดาวโดยที่มนุษย์เราไม่เคยรู้ในปี 1954 ครับมีคำถามที่มนุษย์ทั้งโลกต่างสงสัยด้วยกันทั้งสิ้นนั่นก็คือมนุษย์เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาหนึ่งเดียวในจักรวาลนี้อย่างนั้นหรือในขณะที่หลายๆคนเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงและเคยมาเยี่ยมโลกเราหลายต่อหลายครั้งแถมยังเคยทำสนธิสัญญากับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอีกด้วย มนุษย์ต่างดาวเหล่านี้ถูกเรียกว่า The Grey โดยอ้างอิงจากทฤษฎีสมคบคิดที่เป็นเรื่องราวของการทำสนธิสัญญาที่เกิดขึ้นในปี 1954 เมื่อฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดที่อยู่ทางตอนใต้ของแคลิฟอร์เนียได้รับการมาเยือนจากมนุษย์ต่างดาวโดยพวกเขามีจุดประสงค์เพื่อขอพบกับประธานาธิบดีดไวท์ ดี ไอเซนฮาวเพื่อทำข้อตกลงบางอย่าง โดยข้อตกลงนี้มีชื่อว่าสนธิสัญญาชาว IX ซึ่งเป็นสนธิสัญญาว่าด้วยการรักษาเผ่าพันธุ์มนุษยชาติเอาไว้ แต่อยู่ภายใต้เงื่อนไขในการปล่อยให้พวกเขาครอบครองน่านฟ้าของอเมริกา ซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเขาจะลักพาตัวใครไปก็ได้ เพื่อนำไปทดลองบางอย่างแต่เหยื่อเหล่านั้นจะถูกล้างความทรงจำเกี่ยวกับการลักพาตัวไป ส่วนข้อแลกเปลี่ยนที่รัฐบาลสหรัฐได้รับก็คือการเข้าถึงเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวได้ มีหลักฐานหนึ่งที่ใช้พิสูจน์ทฤษฎีนี้ก็คือในคืนวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 1954 ประธานาธิบดีไอเซนฮาวที่พักผ่อนอยู่ในเขตปาล์มสปริงแคลิฟอร์เนียเกิดหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยข่าวอย่างเป็นทางการณเวลานั้นระบุว่าเขาต้องเข้ารับการรักษาฟันฉุกเฉิน แต่ในความเป็นจริงเขาถูกแอบพาไปยังฐานทัพอากาศเอ็ดเวิร์ดเพื่อเข้าพบกับมนุษย์ต่างดาวสองตน อย่างไรก็ดีการประชุมแบบฉุกละหุกนี้ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ หนึ่งในเงื่อนไขของสนธิสัญญาคือการละทิ้งอาวุธนิวเคลียร์ขอให้มนุษย์หยุดฆ่ากันเองแน่นอนว่าเงื่อนไขข้อนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่สิ่งที่รัฐบาลสหรัฐพึงพอใจนัก โดยเนื้อหาอย่างละเอียดในสัญญานี้ไม่มีใครที่รู้อย่างละเอียดเท่ากับไอเซนฮาวแต่เรื่องนี้มีพยานที่น่าเชื่อถือได้หลายสิบคนอยู่ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ด้วย ปัจจุบันนี้ปรากฏการณ์ลักพาคนจากมนุษย์ต่างดาวยังคงมีข่าวให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ซึ่งนี่อาจชี้ให้เห็นว่าสนธิสัญญาลับกว่า 60 ปีนี้อาจมีอยู่จริงถึงแม้จะยังไม่มีใครหาหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันมาได้ก็ตาม แล้วคุณล่ะคิดว่าเรื่องราวของสัญญานี้มีอยู่จริงหรือไม่ มาดูเรื่องราวของ 19 ทฤษฎีสมคบคิดที่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว UFO และอวกาศ เรื่องราวของระบบสุริยะอวกาศและจักรวาลเป็นเรื่องที่น่าสนใจ มนุษย์ส่วนมากเชื่อว่านอกจากมนุษย์โลกแล้วน่าจะมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาอาศัยอยู่ที่ไหนสักแห่งในจักรวาลแห่งนี้แต่เพียงแค่เรายังพิสูจน์ไม่ได้วันนี้ไทยบันเทิงจึงขอพามาชมทฤษฎีสมคบคิดต่างๆที่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว UFO และอวกาศที่น่าสนใจมาให้ได้ชมกันลองไปชมกันครับว่าทฤษฎีไหนที่คุณคิดว่ามันมีโอกาสเป็นจริงบ้าง ทฤษฎีข้อที่ 1 การลงจอดบนดาวหางองค์การอวกาศยุโรปหรือ ESA ได้ส่งยานอวกาศฟิเลลงจอดบนดาวหางเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2014 เนื่องจากได้ยินเสียงแปลกๆมาจากดาวหางที่ชื่อว่า 7P ชูริมอฟเกราซิเมงโกซึ่งนักทฤษฎียืนยันว่าดาวหางนี้เป็นวัตถุของมนุษย์ต่างดาว ทฤษฎีข้อที่ 2 เอเลี่ยนคือพระเจ้าดูเหมือนว่าจะมีความเชื่อจากนักทฤษฎีสมคบคิดหลายคนที่อ้างว่าจริงๆแล้วศาสดาของศาสนาต่างๆอาจไม่ใช่มนุษย์บนโลกใบนี้นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ศาสดาสามารถสร้างปาฏิหาริย์ต่างๆขึ้นมาได้ และทฤษฎีข้อที่ 3 นาซาส่งนักบินอวกาศไปดาวดวงอื่นในขณะที่พวกเราเชื่อว่านาซาพยายามสำรวจแค่ดวงจันทร์กับดาวอังคารแต่มีทฤษฎีที่เชื่อว่านาซาสามารถไปได้ไกลกว่านั้นโดยพวกเขาได้ส่งนักบินอวกาศหลายสิบคนไปยังดาวดวงหนึ่งที่ห่างออกไป 37 ล้านปีแสงที่เรียกว่าเซอร์โปตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีเคนเนดีซึ่งเรื่องนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับ UFO ที่ตกในรอสเวลล์ในปี 1947 อีกด้วยมาดูทฤษฎีข้อที่ 4 ทฤษฎีเวลิคอฟสกี เอ็มมานูเอล เวลิคอฟสกี นักวิชาการอิสระชาวรัสเซียยิวได้เขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งที่เกี่ยวกับเหตุการณ์กลียุคในพระคัมภีร์ไบเบิลเขาเล่าว่าสาเหตุของเรื่องราวเหล่านี้เกิดมาจากการติดต่อกับมนุษย์ดาวดวงอื่นโดยเฉพาะดาวศุกร์และดาวอังคาร ทฤษฎีข้อที่ 5 ฮาฟจริงๆแล้วฮาฟคือศูนย์วิจัยไอโอโนสเฟียร์เป็นโครงการทดลองทางวิทยาศาสตร์เพื่อสร้างและควบคุมสภาพภูมิอากาศโดยการยิงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าความถี่ขึ้นไปที่ชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์แล้วให้สะท้อนกลับมายังพื้นผิวโลกไปยังเป้าหมายที่ต้องการมีคนเชื่อว่าอเมริกากำลังใช้ฮาฟเป็นอาวุธเพื่อทำให้เกิดภัยธรรมชาติที่ไหนก็ได้ที่ต้องการ ทฤษฎีข้อที่ 6 ดวงตาของดาวเสาร์ในปี 2007 นาซาได้เผยแพร่ภาพจากยานแคสซินีที่ถ่ายบนดาวเสาร์ในช่วงทศวรรษที่ 90 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงร่องรอยรูปหกเหลี่ยมที่น่าตกใจห้อมล้อมจุดกลมๆคล้ายดวงตาอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือของดาวเสาร์ไม่มีใครรู้ว่าทำไมมันถึงเป็นหกเหลี่ยมซึ่งบางคนเชื่อว่ามันอาจเป็นแหล่งพลังงานหรือเป็นสิ่งก่อสร้างอะไรบางอย่างก็เป็นได้ ทฤษฎีข้อที่ 7 กองทัพยานอวกาศที่ซ่อนอยู่ มีการอ้างอิงถึงเอกสารที่มีชื่อว่า Solar Warden Program ที่หลุดออกมาจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐถึงการสะสมกองทัพยานอวกาศเพื่อเตรียมทำสงครามอวกาศในอนาคต การสำรวจดวงดาวเป็นเพียงฉากบังหน้า แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงคือการสร้างกองเรือรบต่างหาก ทฤษฎีข้อที่ 8 Project Crucifer นักทฤษฎีบางคนเชื่อว่านาซามีภารกิจลับที่จะเปลี่ยนดาวเสาร์หรือดาวพฤหัสให้กลายเป็นดวงอาทิตย์ดวงเล็กๆ โดยเป้าหมายแรกสุดคือดาวพฤหัสทั้งหมดนี้เพื่อที่ดาวพฤหัสจะได้กลายเป็นแหล่งพลังงานให้กับดวงจันทร์ของดาวพฤหัสที่มีลักษณะคล้ายโลก และอาจมีสิ่งมีชีวิตก่อกำเนิดขึ้นบนดวงจันทร์เหล่านี้ ทฤษฎีข้อที่ 9 กล้องฮับเบิล หลายคนสงสัยว่าทำไมนาซาถึงปฏิเสธที่จะใช้กล้องฮับเบิลถ่ายภาพดวงจันทร์ รถโรเวอร์ก็ถูกทิ้งจากภารกิจก่อนหน้านี้ หลายคนสงสัยว่านาซากำลังปิดบังอะไรบางอย่างบนดวงจันทร์อยู่หรือเปล่า เรื่องที่ 10 อาณานิคมบนดาวอังคาร อดีตพนักงานนาซาที่ชื่อแจ็คกี้อ้างว่าเธอเห็นหลักฐานของนาซาเกี่ยวกับอาณานิคมบนดาวอังคารในปีที่ผ่านมา โดยเธอระบุไม่ได้ว่านั่นคืออาณาจักรของมนุษย์หรือมนุษย์ต่างดาวกันแน่ ทฤษฎีข้อที่ 11 MH370 และ UFO การหายไปของเครื่องบิน MH370 ถือเป็นเรื่องที่ลึกลับที่สุดที่เกิดขึ้นในศตวรรษนี้ทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับการหายไปของเครื่องบินลำนี้ ก็คือการมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ากองทัพอากาศมาเลเซีย พบวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้บนจอเรดาร์ของพวกเขาก่อนที่ MH370 จะหายไป ทฤษฎีข้อที่ 12 อุณหภูมิเปลี่ยนทั่วระบบสุริยะ นักทฤษฎีบางคนอ้างว่าในขณะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิบนโลก ก็มีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าบนดาวดวงอื่นก็มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิเช่นกัน สาเหตุเหล่านี้อาจเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในระบบสุริยะก็เป็นได้ ทฤษฎีข้อที่ 13 UFO ของนาซีในแอนตาร์กติกา ในปี 1946 อเมริกาจัดการเดินทางครั้งใหญ่ไปยังทวีปแอนตาร์กติกาที่ขั้วโลกใต้ เหตุผลหลักๆก็คือต้องการเอาชนะโซเวียต และอีกเหตุผลที่สำคัญก็คือการไปทำลายฐานทัพ UFO ลับของนาซีด้วย แต่ด้วยสภาพอากาศที่เลวร้ายในตอนนั้นทำให้การเดินทางต้องหยุดชะงักลงเสียก่อน ทฤษฎีข้อที่ 14 สิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารสูญสิ้นเพราะนิวเคลียร์ มีนักทฤษฎีจำนวนหนึ่งเชื่อว่าบนดาวอังคารเคยมีอารยธรรมสิ่งมีชีวิตมาก่อน แต่หลังจากเกิดการระเบิดของนิวเคลียร์ทำให้ทุกชีวิตต้องถูกทำลายจนกลายเป็นดาวที่รกร้างในที่สุด ทฤษฎีข้อที่ 15 นาซาปิดบัง UFO ระหว่างถ่ายทอดสด เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2016 ระหว่างการถ่ายทอดสดชั้นบรรยากาศโลกจากสถานีอวกาศนานาชาติ ISS มีการตัดภาพถ่ายทอดสดออกไปชั่วขณะหนึ่ง เมื่อมีการพบ UFO ลึกลับปรากฏขึ้น ซึ่งหลายๆ คนต่างสงสัยว่านาซากำลังพยายามที่จะปิดบังอะไรบางอย่างกันแน่ ทฤษฎีข้อที่ 16 ดาวเทียม Black Knight ถือเป็นทฤษฎี UFO ที่โด่งดังที่สุดมันถูกเชื่อว่าเป็นดาวเทียมของมนุษย์ต่างดาวที่โคจรรอบโลกมากกว่า 13,000 ปี ซึ่งมีการจับภาพได้ครั้งแรกในปี 1954 ต่อจากนั้นก็มีภาพถ่ายเกี่ยวกับ Black Knight ได้หลายต่อหลายครั้ง รวมไปถึงการรับคลื่นสัญญาณวิทยุจากดาวเทียมลึกลับนี้ได้อีกด้วย ถัดมาทฤษฎีข้อที่ 17 Project Blue Beam ทฤษฎีนี้จะมาควบคุมโปรเจกต์ HAARP โดยนักทฤษฎีเชื่อว่าจะมีการใช้ HAARP ทำให้เกิดภัยธรรมชาติ หลังจากนั้นจะมีการใช้โฮโลแกรมฉายภาพศาสดาของศาสนาต่างๆ รวมไปถึงมนุษย์ต่างดาวขึ้นมาบนท้องฟ้า ให้ผู้คนเชื่อว่านี่เป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์และวันสิ้นโลก ถัดมาทฤษฎีข้อที่ 18 นายพลแม็กอาเธอร์กล่าวถึงมนุษย์ต่างดาว ในระหว่างการกล่าวสุนทรพจน์ของนายพลดักลาสแม็กอาเธอร์ผู้โด่งดังของอเมริกาในปี 1955 เขาได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการทำสงครามระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ต่างดาว เขากระตุ้นให้โลกสามัคคีกัน เพราะสงครามใหญ่ต่อไปจะต้องสู้เพื่อความอยู่รอดของโลก นี่เป็นการอ้างอิงได้ว่าแม็กอาเธอร์รู้ถึงการมีตัวตนอยู่ของมนุษย์ต่างดาว และถัดมาทฤษฎีข้อที่ 19 มนุษย์จริงๆแล้วเป็นมนุษย์ต่างดาวมาจากดาวดวงอื่น มีนักทฤษฎีหลายคนเชื่อว่าไม่มีทางเป็นไปได้ที่มนุษย์ทุกวันนี้จะพัฒนาการมาจากลิง แต่จริงๆแล้วมนุษย์โลกเรานี่แหละคือมนุษย์ต่างดาวที่ถูกพามาจากดาวดวงอื่น บรรพบุรุษของเราอาศัยอยู่บนดาวดวงไหนสักแห่งอันไกลโพ้น และพาบรรพบุรุษของเรากลุ่มแรกมาที่นี่ นี่คือเรื่องราว 19 ทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว UFO และอวกาศครับ ขอบคุณเรื่องราวดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์ petmaya.com ครับ